นักฆ่าพเนจรสุดที่รักตอนที่สิบ สี่
หนีรอด สายตาของโจจูซูกวาดผ่านร่างเขาเอ่ยเสียงเนิบนาบ ข้าว่าเจ้าไม่เหมือนคนใกล้ตายเลยสักนิด เขายังพูดไม่ทันจบดีราวกับต้องการให้สอดคล้องกับสิ่งที่เขาบอก อยู่ๆเว่นเคอสิงก็ร้องครางพลางโน้มตัวลง ดาบเหล็กเล่มหนึ่งจมมิดเข้าไปในร่างของเขาจนเหลือเพียงด้ามมีดอยู่ด้านนอก สีหน้าของเขาซีดขาว ฝืนพูดออกมาว่า นี่เจ้า โจจูซูตะลึงงัน ครู่ต่อมาก็ถลาไปยังทิศทางตรงกันข้าม เงาดำร่างหนึ่งแวบผ่านไปตรงมุมนั้นอีกทั้งอุโมงค์ยังแคบมาก ทันทีที่คนผู้นั้นเผยร่องรอยก็ถูกโจจูซูเห็นเข้าโดยพลัน พร้อมกับฟาดฝ่ามือออกไป เงาร่างสีดำหลบไม่ทันถอยกรูดไปสี่ห้าก้าวแล้วก็อักเลือดออกมา แม้แต่ผ้าปิดหน้าก็ถูกย้อมเป็นสีแดง หากเจ้าตัวกลับลุกขึ้นมาวิ่งหนีต่อไป โจจูซูส่งเสียงประหลาดใจพบว่าก่อนหน้าที่ตนซัดถูกลูกสนใส่ร่างอีกฝ่ายแม้จะแรงไม่มากพอ แต่คนผู้นี้ก็อึดเป็นพิเศษสามารถรับรับทนรับการจู่โจมนั้นได้ ทันใดนั้นเงาร่างหนึ่งก็โผล่พรวดเข้ามาเฉกเช่นภูตผีบีบคอคนชุดดำไว้ ด้วยมือข้างเดียวแล้วกดลงกับผนัง คนชุดดำตกตะลึงเจ้าเจ้า เว่นก็สิงเอียงหัวเผยรอยยิ้มยกแขนอีกข้างหนึ่งดาบเหล็กที่หนีบไว้ใต้รักแร้หล่นลงพื้นแม้แต่เสื้อผ้าของเขาก็ไม่ได้ฉีกขาด โจจูซือเอ่ยอย่างเฉยชาอยู่ด้านข้าง เจ้าก็เชื่อเขาได้นะ ข้าเพิ่งเคยเห็นนักฆ่าที่โง่เขลาถึงถึงเพียงนี้เป็นครั้งแรก เว่นก็สิงได้ยินดังนั้นก็มองเขาแวบหนึ่งอย่างครุ่นคิดหัวเราะบอก ไม่ใช่เขาที่ไม่ได้เรื่องหรอก แต่เจ้านั่นแหละสายตาดีเกินไป ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าบาดเจ็บอยู่แล้วก็เกรงว่า เขาส่ายหน้าไม่ได้เอ่ยว่าหากว่าเกรงสิ่งใดพลันออกแรงที่มือเพิ่มในมือในลำคอของคนชุดดำส่งเสียงดังกุกกัก สิ่งที่เผยออกมาจากในตาคู่นั้น เริ่มหวาดผวาที่ยากจะขนานนาม <coughs> เว่นเคอสิงเอื้อมมือไปลูบบนตัวคนชุดดำปากกระพึมพำเสียงเบา เกราะอ่อนทองคำของดี แต่ว่าพอมาอยู่บนตัวเจ้ากลับกลายเป็นเสียของ เวลานี้เองคนชุดดำจึงฝืนเอ่ยเป็นคำกระท่อนกระแท่นน้ำเสียงขาดห่วง เจ้าคือคืออ้อเว่นก็สิงหัวเราะได้ยินแค่เสียงดังลั่นกรอบทีหนึ่งคนชุดดำก็กระตุกอย่างรุนแรงก่อนจะนิ่งแน่ไปแน่นิ่งไป โจจูซูมองเขาอึดใจหนึ่งโดยไม่พูดสักคำยังไม่ทันได้ถามสิ่งใดก็ฆ่าคนแล้วแววตาของเขามืดครึ้มลงนึกอะไรบางอย่างได้สองมือกอดอกพร้อมถอยหลังไปหนึ่งก้าวเอนกายพิงผนังอุโมงค์ เว่นก็สิงยื่นมือไปแกะผ้าปิดหน้าของคนชุดดำเปิดเผยให้เห็นโฉมหน้าของคนผู้นี้ทั้งหมด ก็แค่เห็นว่าเขาน่าจะอายุยี่สิบกว่าสี่สิบกว่ารูปร่างผอมแห้งกล้ามเนื้ออัปลักษณ์ปูดโปนสองแก้มดูดุร้ายน่ากลัวใบหน้าด้านขวามีปานสีแดงสดแถบใหญ่ดวงตาดุจมุสิกจมูกดังกลีบกระเทียมปากที่อ้าอยู่มีฟันยื่นออกมาสองซี่เวินเกอสิงพินิจคนร้ายอยู่นานสองนานแล้ววิจารณ์ว่าคนผู้นี้ขวานผีงานเทพสมควรถูกฆ่าโดยแท้ ขวานผีงานเทพหมายถึงบุคคลที่มีความสามารถอย่างล้ำเลิศในการสร้างสรรค์งานประติมากรรมอันวิจิตรพิสดารเหมือนดังผีหรือเทพเป็นผู้สร้างขึ้นในที่นี่น่าจะหมายถึงวางแผนการล้ำเลิศแยบยลประดุจเทพหรือภูตผี จากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มให้เจอจูซูพี่โจเจ้าเห็นด้วยหรือไม่เจอจูซูบอกเจ้ามันไม่ใช่คนจริงๆเวินคือสิงรีบประสานมือกล่าวมีกล้ามีกล้าขอบคุณที่อ่อนข้อให้เจอจูซูยิ้มเยาะเดินไปค้นศพคนชุดดำความจริงแล้วในใจเขามีข้อสงสัยมากมายเช่นว่าเหตุใดเกราะทองคำ อ่อนที่หายไปจากยุทธภพเมื่อหลายปีก่อนมาถึงอยู่ในมือคนผู้นี้ได้เช่นว่าคนที่ตายไปแล้วผู้นี้ใช่ผีแขวนคอเสี้ยฟางหรือไม่เช่นว่าตัวที่อยู่ในน้ำนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรตกลงใช่คนหรือไม่เช่นว่า ผู้ต่อมาเขาก็ถอดเสื้อผ้าของศพออกจนหมดพอเจอรอยสัก หน้าผีที่ดุร้ายน่ากลัวเข้าเจอจูซูก็ชะงักไปรู้แล้วว่าคนผู้นี้ก็คือหนึ่งในเหล่าผีร้ายตัวจริงเสียงจริง ผีแขวนคอหรือผีแขวนคอเสี้ยฟางคือเจ้าฟันยื่นนี้นะหรือเออไม่สิเจอจูซูรีบสลัดความคิดแบบเว่นกระสิงออกไปคิดในใจว่าหรือพวกที่ไล่ตามเขาก็จางเฉิงหลิงมาตลอดทางไม่เลิกลาจะเป็นเหล่าผีร้ายจริงๆเป็นไปไม่ได้พวกเหล่าผีร้ายแห่งเขาไผ่เขียวมีปัญญาแค่นี้ไฉนหลายปีมานี่ที่นั่นจึงเป็นเขตห่วงห้ามของยุทธภพมาโดยตลอดเล่าเหตุใดผีแขวนคอจึงต้องฆ่าอี้เทียนเจีย หรืออีกตัวที่วิ่งหนีไปคนละทางจะเป็นผีผู้เฒ่าตัวจริงด้วยเช่นกัน เวลานี้หุบเขาภูตผีดักซุ่มสังหารคนดังฝ่ายธรรมะอยู่นอกคฤหาสน์สกุลเจ้าก็เท่ากับยอมรับเรื่องคดีฆ่าล้างสกุลจางแล้วแต่นั่นเป็นเพราะเหตุใดกันเล่าอีกอย่างเขาเงยหน้าขึ้นมองเว่นเคอสิงผู้มีใบหน้าอบอุ่นอ่อนโยน พร้อมกันถามพี่เหวินกล่าวเองว่าพอออกจากบ้านมาท่องยุทธภพก็ไม่เคยฆ่าใครสักคนหรือไม่ใช่หรือเหตุใดวันนี้ถึงได้แหกกฎอย่างสลานใจเช่นนี้เล่า เวินเคอสิงถลึงตาบอกเห็นอยู่ว่า เขาจะฆ่าข้าก่อนถ้าไม่ใช่เพราะข้าฉลาดเฉียบแหลมไม่ไม่ตื่นตระหนกเมื่อเผชิญกับอันตรายแล้วแล้วก็เมื่อครู่ก็ถูกถูกเขาใช้ดาบเหล็กสับจนกลายเป็นเนื้อบดไปแล้ว เจ้าจูซูยิ้มกราบพี่เหวินคนดีก่อนหน้านี้เจ้ายืนการหนักแน่นว่าหายนะครั้งนี้เจ้าไม่ได้เป็นตัวการไม่ใช่หรือเวินเคอสิงพูดอย่างเต็มปากเต็มคำเจ้าดูรอยสักหน้าผีที่เอวเขาสิ ไหนจะคนหนุ่มที่อยู่ข้างนอกอีกเมียยังไม่ทันได้แต่งก็หัวหลุดจากบ่าแล้วนี่หมายถึงอันใดหมายถึงว่าเขาเป็นคนเลวอย่างไรเล่าแถมยังเป็นพวกที่เลวมากด้วยคนเลวจะฆ่าคนดีนี่ยังต้องการเหตุผลด้วยหรือ โจจูซือมองอีกฝ่ายอย่างหมดคำพูดเว่นก็สิงส่ายหน้าและเอ่ยคำพูดที่อัดแน่นไปด้วยความจริงใจแฝงความหมายลึกซึ้งข้าว่าเจ้าก็โตมากแล้วนะแต่แต่แค่เหตุผลข้อนี้ยังไม่เข้าใจอยู่มาจนโตขนาดนี้ได้อย่างไรช่างน่าเป็นห่วงจริง โจจูซูเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะโพล่งออกไปว่าน้อมรับคำสอนเว่นก็สิงรีบบอกมิกล้ามิกล้าเกรงใจเกินไปแล้วโจจูซูก้มหน้าพลิกดูร่างกายของศพต่อถอดกระอ่อนทองคำเรื่องชื่อตัวนั้น นั้นออกจากตัวศพถุงผ้าตวนใบเล็กหล่นออกมาจากบริเวณหน้าอกโจยูซูแกะถุงผ้านั้นอย่างระมัดระวังอาศัยแสงจากมุกราตรีช่วยส่องในนั้นเป็นเศษแก้วสีสันสดใสใหญ่เท่าฝ่ามือด้านบนปรากฏลายอันประณีตงดงามโจจูซูยกเศษชิ้นส่วนนั้นขึ้นวางใต้แสงและส่องดูโพล่งถามออกไปว่าหลิวหลี่หรือ เว่นข้อสิงร้องฮะขยับเข้ามาใกล้ตั้งใจดูอยู่ครู่ใหญ่ก่อนจะรับไปอย่างระมัดระวัง หลิวหลี่ก็คือแก้วคริสตัลที่ผ่านการหลอมด้วยกรรมวิธีโบราณสีสันสดใสมีลักษณะมันวาวและโปร่งแสงแก้วคริสตัล อย่างระมัดระวังประคองด้วยสองมือกลัวว่าจะทำมันเสียหายปากก็กล่าวว่ามิน่าเล่าเขาถึงได้ใส่เกราะอ่อนทองคำหากข้ามีของเช่นนี้ข้าก็ต้องให้ช่างตีเหล็กทำเสื้อเกราะให้ต้องเก็บรักษาไว้กับตัว เจ้าจูซูเห็นเขาทำหน้าเคร่งขรึมก็อดถามอย่างแปลกใจไม่ได้มันคืออะไรเหรอ เว่นกสิงบอกว่าเกรงว่าจะเป็นหนึ่งในเกล็ดหลิวหลี่ห้าแผ่นในตำนานตอนแรกข้านึกว่าเป็นเพียงคำเล่าลือของยุทธภพนึกไม่ถึงว่าจะเป็นเรื่องจริงได้ยินว่าเกล็ดหลิวหลี่ห้าแผ่นรวมเข้าด้วยกันก็เพียงพอที่จะทำให้คนธรรมดาไร้ชื่อเสียงครอบครองยุทธภพในจงหยวนได้มีคนกล่าวไว้ว่าในนั้นมีแผนที่ชุดหนึ่งหากตามแผนที่นั้นไปก็จะเจอของที่มนุษย์ต่างใฝ่ฝันหาที่สุด เขาวางเกล็ดหลิวหลี่แผ่นนั้นลงบนฝ่ามือเจอจูซูอย่างอะไรอาวรณ์ลบนิ้วเจ้าตัวพลางเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเป็นของดี โจจูซูพยักหน้าว่าเข้าใจแล้วจากนั้นก็ปัดมือเว่นก็สิงที่รวบนิ้วเขาอย่างกรุ้มกริ่มอยู่ออกไปนำเกล็ดหลิวหลี่แผ่นนั้นยัดกลับเข้าถุงผ้าต่วนแล้ววางไว้ด้านหนึ่งพลิกศพของผีแขวนคอต่อ หากค้นจนทั่วแล้วรอบหนึ่งก็ไม่เจอสิ่งใดอีกโจจูซูขมวดคิ้วลุกขึ้นกล่าวว่าเกิดเรื่องแล้วที่นี่พวกเราจะออกไปอย่างไรเล่าทว่าพอก้มหน้าก็ยังเห็นเว่นเคอสิงที่นั่งยองอยู่บนพื้นกำลังจ้องมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาดยากจะอธิบายชายหนุ่มจึงกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์พี่เหวินคนใจบุญข้าถามเจ้าอยู่นะก็เจ้ามือไวฆ่าเจ้านี้ตายแล้วจะให้พวกเราเจาะอุโมงค์ออกไปดังมุกสิกอย่างนั้นหรือ เว่นเคอสิงชี้เกล็ดหลิวดีที่เขาโยนไว้ด้านข้างพร้อมถามเจ้าไม่เอาอันนั้นเหรอ โจยูซือบอกด้วยสีหน้าเคร่งขรึมทำจากหลิวหลี่ทั้งอันของที่ประณีตละเอียดอ่อนเช่นนั้นคงมีค่าหน่อยแต่ตอนนี้เหลือเพียงเศษชิ้นเท่านี้
สิบสาม โดยโช
เอาไปจะใช้อะไรได้เกรงว่าแม้แต่เถ้าแก่โรงจำนำก็ยังไม่รับ
แล้ว ร่างของนางก็ออกไปอุโมงค์ เหมือนกัน
เวินเคอสิงได้ยินดังนั้นก็หัวเราะเสียงเบาตบมือลุกขึ้นยืนเดินตามโจจูซูไปข้างหน้าพลางกล่าวพี่โจระมัดระวังตัวนักไม่ยอมเชื่อคำเล่าลือของยุทธภพหรือเจ้าไม่มีสิ่งที่ใฝ่ฝันปรารถนาหรือโจจูซูบอกโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปข้างถนนใหญ่มีลูกพลับที่สุกเต็มต้นแต่ไร้คนเด็ดจะต้องเป็นเพราะมันมีรสฝาดเป็นแน่แท้ขนาดเจ้ายังไม่เอาเหตุใดข้าต้องหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวด้วยพี่เหวินคนดีเจ้าไม่มีสิ่งที่ใฝ่ฝันปรารถนาบ้างหรือเหวินก็เสียงได้ยินดังนั้นก็หันกลับไปทันทีหยิบถุงผ้าขึ้นมาอย่างระมัดระวังสอดเข้าในอกเสื้อวางแนบตรงกลางอกก่อนจะเอ่ยถามเช่นนั้นถ้าข้าออกไปเล่าเจ้าจูซูปลายตามองอีกฝ่ายตอบไปว่าอืมแล้วไม่ได้แสดงท่าทีอื่นใดอีกคนทั้งสองเดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งกลับมาตรงจุดที่พวกเขาลงมาทางเข้าเล็กแคบนั้นยังมีมีดเหล็กวางเกลื่อนกลาดเจ้าจูซูคลำรอบด้านพอข้าจะออก ไปปากอุโมงค์ก็ถูกปิดตอนนั้นผีแขวนคอต้องอยู่แถวนี้แน่กลไกที่ใช้ควบคุมที่นี่น่าจะต้องอยู่แถวนี้แหละ คนทั้งสองคนไม่รู้ ทว่าทั้งสองคนไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสตร์ฉีเหมินตุ้นเจียเลยสักนิดเดียวหาอยู่ครึ่งค่อนวันก็ยังหาไม่เจอ ขณะเดียวกันตะปูเจ็ดทวารสามศาสตร์ก็เริ่มออกฤทธิ์อีกครั้งเจ้าจูซูจึงรู้ว่าใกล้ถึงเวลากลางดึกแล้วพวกเขาทั้งสองคนถูกขังอยู่ที่นี่หนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆพละกำลังของเขาเองก็ไม่ได้ดีเท่าก่อนหน้ามาตอนนี้เริ่มจะทนไม่ไหวแล้วหรือเขาจะต้องกินเนื้อสุนัขนั่นจริงๆขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นได้ยินเสียงคนดังแว่วมาจากที่ไกลออกไปตรงปากทางอุโมงค์เร็วเข้าเร็วเข้าข้าเจอที่นี่แล้วเดี๋ยวข้าจะลองตะโกนดูก่อน นายท่านเจ้าค้านายท่านได้ยินหรือไม่เจ้าค้านายท่านท่านยังมีลมหายใจอยู่หรือไม่เจ้าค้าหากยังมีลมหายใจอยู่ข้าจะได้ขุดเนินสุสานนี้หากท่านไม่พบยมบาลแล้วข้าจะได้ไม่รบกวนการพักผ่อนของท่านเจ้าค่ะ กู้เซียง หลังจากที่ถูกสุนัขดุร้ายไล่ล่าถูกสัตว์ประหลาดไล่กัดและยังถูกเขย่าขวัญได้รูปพรรณสันฐานของผีแขวนคอแล้วเจ้าจูซูไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดพอได้ยินเสียงของนางเขาจึงรู้สึกใกล้ชิดสนิทใจเป็นพิเศษได้ยินกู้เซียงกระซิบบอกไม่ได้ยินหรือสิ้นอายุขัยไปแล้วเจ้าค่ะนายท่านหากท่านไม่ตอบข้าจะไปแล้วนะข้าไปจริงๆนะเจ้าค่ะเวินเคอสิงตอบอย่างไม่รีบร้อนอาเซียงเจ้ารู้หรือไม่ว่าเด็กผู้หญิงที่พูดมากทำน้อยจะมีจุดจบเช่นไร เขาใช้วิชาประเภทส่งเสียงไปถึงโสตซึ่งเป็นวิชาเฉพาะสำนักเจ้าจูซูเองก็ได้ประจักษ์มาแล้วหลายครั้งคล้ายไม่แน่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแค่ไหน พูดด้วยน้ำเสียงที่ดังแค่ไหนคนที่ควรได้ยินก็จะได้ยินเสมอ กู้เสียงร้องอ้าวต่อมาจึงรีบเอ่ยเร่งเร็วเข้านายท่านบอกว่าข้าพูดมากทำน้อยรีบพูดเขาออกมาเร็วเข้า หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มได้ยินเสียงขุดหลุมศพอยู่ด้านนอก เจอจูซูเพิ่งเข้าใจเอาเดี๋ยวนี้ที่แท้นางไม่ใช่ทำน้อยแต่นางไม่ได้ทำเลยต่างหาก เกือบสองชั่วยามผ่านไปคนสองคนจึงถูกคนกลุ่มหนึ่งขุดออกมาจากใต้ดินเหมือนขุดหัวไชเท้าหัวใหญ่ กู้เซียงยืนอยู่ข้างๆกลุ่มชายที่มีลักษณะเช่นคนงานทั่วไปร้องตะโกนเอะอะปีนออกมาแล้วปีนออกมาแล้ว เจอจูซูได้ยินดังนั้นก็เกิดอาการไม่อยากออกไปขึ้นมาดื้อๆทว่าเวิ่นคือสิงยังกลับวางมาดนิ่งมุดออกไปจากปากอุโมงค์เล็กที่ขุด ไว้ด้วยสภาพเนื้อตัวมอมแมม กวาดตามองกู้เซียงรอบหนึ่งสั่งการว่าเจ้าเงียบได้แล้วกู้เซียงแลบลิ้นหันไปทำหน้าทะเล้นใส่โจจูซู คนงานคนหนึ่งเดินมาข้างหน้าคารวะเวิ่นเคอสิงก่อนกล่าวนายท่านข้าน้อยมาช้าไปขอรับ กู้เซียงสอดปากความจริงพวกเราเห็นเครื่องหมายที่นายท่านทิ้งไว้ตั้งนานแล้วเจ้าค่ะแต่ทั้งนั้นไม่รู้เหตุใดถึงมีคนตายสองศพวันนี้คฤหาสน์สกุลเจ้าร้องห่มร้องไห้ด่าสาดเสียเทเสียกันทั้งวันจนสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วพื้นปฐพี คนขี้ขลาดตาขาวจากทั่วทุกสารทิศแห่มาพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดเลยไม่สะดวกที่จะมาตามหาเจ้าค่ะไฉนพวกท่านถึงมากลายอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้เว่นคือสิงบอกพวกเราได้ยินนกเค้าแมวตัวหนึ่งหัวเราะโจจูซูแหงนมองท้องฟ้าหลุบมองพื้นดินแสดงท่าทีว่าไม่ใช่ธุระของตนเองกู้เซียงบอกอย่างสับสนอ้อ เว่นเคอสิงอธิบายอีกได้ยินนกเค้าแมวหัวเราะแปลว่าจะถึงคราวเคราะห์เป็นไปได้มากที่จะถึงฆาตดังนั้นจึงต้องไปหลบใต้ดินให้ปีศาจที่จะมาเอาชีวิตคิดว่าเจ้าเป็นคนที่ตายไปแล้วถึงจะล่วงพ้นเคราะห์กรรมได้กู้เซียงบรรลุฉับพลันอ้อเวินเคอสิงตบศีรษะนางเบาๆบอกอย่างไร้ยางอายอืมจำไว้ให้ดีต่อไปอาจจะช่วยรักษาชีวิตเจ้าไว้ก็ได้จากนั้นกวาดตามองบุรุษที่มีลักษณะท่าทางดังเช่นคนงานแวบหนึ่งออกความเห็นว่า เหล่าเมิ่งแต่งกายเช่นนี้ไม่เหมาะกับเจ้าเลยคราวหน้าน่าจะใส่ชุดคนฆ่าหมู เหล่าเมิ่งบอกอย่างนอบน้อมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ขอรับข้าน้อยน้อมรับคำสั่ง เวินเคอสิงจึงโบกมือไปเถอะอย่ามาชุมนุมกันเยอะแยะผู้อื่นจะได้ไม่คิดว่าเรามาสุมหัวเพื่อก่อเหตุร้าย เหล่าเมิ่งเป่าปากกลุ่มคนที่ไม่รู้มาจากไหนพลันสลายตัวในพริบตาไปมาไร้ร่องรอยฝึกฝนมาดียิ่ง โจจูซูขอตัวลาด้วยเช่นกันหากเวินเคอสิงกลับบอกว่าพี่โจข้าไปกับเจ้านะโจจูซูใช้ความเงียบแสดงการประท้วงเวินเคอเวินเคอสิงเพียงกล่าวต่อว่าข้าเป็นคนใจบุญสุนทาน ช่วยชี้ทางให้เจ้าได้ว่าจะสร้างบุญสร้างกุศลอย่างไรโจจูซูยังคงเงียบกริบเช่นเดิมเวินเคอสิงสบตากับเขานานครู่ใหญ่กู้เซียงเขาอยู่ด้านข้างมองคนนั้นทีคนนี้ทีรู้สึกว่าบรรยากาศพิลึกชอบกลสุดท้ายเวินเคอสิงก็ปล่อยหมัดเด็ดเอาเอ่ยขึ้นว่าเจ้าคัดค้านไปก็เท่านั้นถึงอย่างไรข้าก็ไปกับเจ้าอยู่ดีเจ้าจูซูเค้นรอยยิ้มบนใบหน้าอย่างทื่อๆพยักหน้าบอกอีกฝ่ายเชิญพี่เหวิน กู้เซียงมองโจจูซูเข้าใจมาทันใดว่าอะไรที่เรียกว่าจูงก็ไม่ไปพอตีกับถอยหลัง นาง นางหันไปมองเวิ่นเค่อสิงอีกทีรับรู้ได้อย่างลึกซึ้งว่าอะไรที่เรียกว่าคนหน้าด้านทั่วหล้าไร้คู่ต่อกรก็รู้สึกว่าคืนนี้ตนเองได้เพิ่มพูนความรู้ไม่น้อยจากนั้นออกเดินตามชายหนุ่มทั้งสองไปด้วยความอิ่มเอมใจ
จบตอนที่สิบสี่ครับ